ทุกวันนี้ใช้แค่ Canva กับ CapCut เชื่อไหม ไอหน้าปกคลิปผมที่น้องๆเห็นอยู่ทุกวันเนี่ย ผมใช้ PowerPoint ทำ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass และก็วันเสาร์เมาท์มีมนี่ครับก็เป็นรายการที่น้องๆจากทางบ้าน ส่งมีมมาร่วมสนุกกัน หวังว่าน้องๆรายใหม่ๆ น่าจะเข้ามานะครับไป
Meu olho.
อัน โอเค อือฮึอ่ะ
Anyways, if you don't know how to take your business to the next level, come see
These are the butt hairs that I just dissolved using Waxy's hair dissolving cream, and literally this wipe right here smells so bad, and it's like literally right next to my face.
โอเค
It smells so bad, and it's not because of my hairs. Like, I have a smelly person, even like my booty, like I
Anyways, here's how to tell if your LEDs.
โอเค
Why do men not understand hints?
Why don't you just tell us? Anyways.
Ai, meu olho.
นี่คือพี่โทนี่นี่ครับพี่แกจะ react แล้วก็ขายของแปลกไหมแต่นั่นแหละทำให้พี่แกขายของได้ น้องพลอยผู้อยู่แดนเกลือ ส่งอันนี้ข้าชอบมาก โคตรเจ๋งเผยสาเหตุหนุ่มคลอสเพย์ทำไมต้องห้อย speaker ผมว่าผมเคยดูแล้วนะ แล้วก็เห็นสัญลักษณ์แฮร์รี่พอตเตอร์นี่ คนเดียวกันชัวร์เลย
ハリー・ポッターオタク。
แฮร์รี่พอตเตอร์โอตาคุด้วย อ่าฮะกดจากโทรศัพท์นะครับกดจากโทรศัพท์
セクタムセプラ。
นี่ไงล่ะ
こういうのもできます。何でも連続魔法とか。
ผมว่าน่ารักดีนะครับ แต่ก็ต้องใส่ไปงานนะครับ ไปทำแบบนี้อยู่ป้ายรถเมล์ผมว่านั่นแหละ เจ้าแห่งศาสตร์มืดกำเนิดใหม่ในยุคเท่าเทียม ทำไมได้กลิ่นแปลกๆเนี่ย ผมไม่รู้ว่าเพลงมันจะโดนหรือเปล่านะครับ ผมก็คิดไปไกลเลย ที่แท้ไม่ใช่ นี่มัน Dark Magic The Far Galing ไปอยู่วันอาทิตย์ฝากด้วยครับ IShowSpeed พี่สปีดแกโดน suplex ใส่โตนักพากไปแล้ว ไม่ใช่ suplex ยิงจับทุ่ม
The match. He has a middle. Well, now he's eliminated now.
หลวงมีมสงนั้นได้ออกไหมนอ ไม่รู้
ชอบ
วันเสาร์มันต้องไปอยู่วันพุธ <laughs> หลายมีมแล้วเนี่ย แกล้งเพื่อนงูบังคับ แต่นิ่งไปแล้ว นี่เน็ตกูเน่าหรือลิงก์มันเน่า มันไม่ได้บังคับแล้วงูจริงแล้ว เดี๋ยวงูบังคับจริงเหรอ เอ้ยมันงูบังคับจริงเหรอเดี๋ยว ต้องอีกรอบเบิ้ลสาม มันงูบังคับหรืองูจริง มันมีขายไหมงูบังคับเนี่ย น้องธนดลแสนสนอทายชื่อหนัง 70% น่าจะตอบผิดไหนดูสิ
ข้อ7ครับหนังเรื่องนี้มีหลายภาคพระเอกหัวโล้นอยู่กันเป็นแก๊งมีฉากกินข้าวกับแก๊ง
เอาอีกแล้ว
โอ้โห
ส่วนใหญ่ต้องตอบน่ะ
Fast and Furious
Fast and Furious
นี่แหละแต่ไม่ใช่
แม่งมาละ สุดๆ อันนี้กูมั่นใจเลย
มั่นใจเลย
100%
ไม่มีทางเลือก choice อื่น
พระเอกหัวโล้นใช่ไหม
พระเอกหัวโล้นอยู่กันเป็นแก๊งกินข้าวกับเพื่อน
อือหือ ผมกำลังคิดอยู่
ใช่
เอ่อ หลวงพี่เท่ง ตระกูลหลวงพี่
กินกัน
โอเค อันนี้ยื้อแล้ว
เกียร์ที่บอกมา
โอเค
คำตอบนะฮะสำหรับข้อนี้ก็คือ
เออ
หลวงพี่เท่งครับผม
โอเค นั่นแหละ
ไอ้เหี้ยถูกด้วย
มีอีกไหม
หัวโล้น
ก็ใช่ไง
กินข้าว
เออ
We are family
ไม่มีขับรถ
ไม่มี
ไอ้สัส
VR ฉันเช้าแล้วแบบนี้ แหมเดาถูกด้วยจะได้ล้างกี่โมง555ถูกหวยจะล้างให้ ไปร้าน 300-400ก็ได้ล้างแล้วนะจากวันนั้นสู่วันนี้ 2015อ๋อโปรแกรมที่ใช้นู่นนี่นั่นทุกวันนี้ใช้แค่ Canva กับ CapCut เชื่อไหมไอหน้าปกคลิปผมที่น้องๆเห็นอยู่ทุกวันเนี่ย ผมใช้ PowerPoint ทำจริง เดี๋ยว อันไหนล่ะทีนี้ มันออโต้อันนี้แล้วกันโอเคอันนี้ปกเมื่อวานนี้ครับผมใช้ PowerPoint ทำจริงๆ <laughs> ผมไม่ได้ล้อเล่นนะผมใช้ PowerPoint ทำจริงๆเนี่ย เอาหน้าหมุนหน้าหมุนใช่ไหมหน้าหมุนเดี๋ยวแป๊บนึงเปลี่ยนสีเป็นสีปรับ เอานี่แล้วกันโอเค ตัวหนังสือไม่ตรงนี่ตรงนี่นึก โอเคเอาผีหน้าหมุนแป๊บนึง เอาผีอ๋อผีหน้าเหลืองเหรอก็ได้อยู่นะ นี่แหละผมใช้ PowerPoint ทำ ส่งครั้งที่40ครับป๋าฟิล์มที่ชอบเอาล้อ All New ใส่หู ล้อ นี่มันเป็นล้อ All New เหรอล้อ All New มีแสงด้วยเหรอมีมโฆษณาผมเองภาคเองและถ้าพี่ดูเสร็จลองภาคตามด้วยครับผมจะเอาทำมีมต่อ มีมต่อมีมเหรอได้
แพ้สุด แผลเปื่อย แผลไฟไหม้ น้ำร้อนลวก แผลผุพองเป็นหนอน ผิวหนังอักเสบเป็นหนอนใช้ร้อนเกล็ดเจ้าของเดียวกับธานอส
ไม่รู้ว่าตั้งใจหรือไม่ตั้งใจนะ แต่ตั้งใจให้เสียงมันมี noise แตกๆ <laughs> มันเรโทรดีมันเหมือนต้นฉบับ ครั้งแรกครับ พี่ชายที่เอาโดนัทเรืองแสงครับ <laughs> เฮ้ยมีแต่คนสังเกต ไอ้หูฟังเนี่ยครับคลิปที่แล้วฮันเซลเกรเทล คลิปที่แล้วสังเกตของกินคลิปนี้มาสังเกตหูฟัง ผมเป็นเกมเมอร์ครับ ผมก็เป็น
พี่โห พูดตามผม ผมเป็นเกมเมอร์
ผมเป็นเกมเมอร์
ขอแบบหนักแน่นเลยมองกล้องเลย ผมเป็นเกมเมอร์
ผมเป็นเกมเมอร์
เอาหนักแน่นกว่านี้ มั่นใจกว่านี้
ผมเป็นเกม
พูดตามผม ผมเป็นเกมเมอร์
ผมเป็นเกม
พี่แกน ผมเป็นเกมเมอร์
ผมเป็นเกม
พี่โห มองกล้อง
เดี๋ยวผมเอาอีกรอบนึง
ผมเป็นเกม
พี่แกน ผมเป็นเกมเมอร์
ผมเป็นเกม
พี่โห
มุกดีดี <laughs> เอาไปแกล้งเพื่อนได้มุกดีดีขอออกคลิปหน่อยครับ ส่งครั้งแรกครับ แน่น้องครั้งแรกมาแล้วนะครับไอ้นี่เกมหรือเปล่า อ๋อมู เดี๋ยว กระโดดอ่ะ อ๋อ เฮ้ยมันเกมอะไรวะเนี่ย เอาแล้วผมยากละ เฮ้ยพี่กูว่าจุยส์เหรอ เดี๋ยวผมต้องหาเล่นซะแล้ว ใครรู้ว่าเกมอะไรนะครับคอมเมนต์ <laughs> แล้วก็คำเสียงตัวเอง สุดยอดมากน้องเป็นครั้งแรกที่ยอดเยี่ยมมากใช้ได้ว่าแต่เกมอะไรคอมเมนต์ครั้งที่8ครับพี่ หล่นตับเอาไม่ แล้วก็ออกไม่ได้ด้วย แหมมาซะอย่างดีนี่ครับสุดท้ายวืดส่วนครั้งแรกครับลุงวาสไปอยู่วันพุธคืออะไรครับ <laughs> อยู่วันเสาร์คืออะไรครับโอเคเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเมื่อเพื่อนไม่กลัวสัตว์เลื้อยคลานผมที่เป็นมือกล้อง
เหี้ยแล้ว เหี้ย
ไม่ใช่มันมึงงูดูยังไงก็งู
กูย่านงูเก็บเลยเข้าไปเก็บเข้าไป มึงจะไปทีมใส่
หน้าเลย โอเค สรุปมันเป็นตัวตะกรวดหรือมันเป็นงู เอาสักอย่างน้อง วันพุธผมก็พูดตลอดนะตอนเริ่มคลิปว่ามันเป็นเก็บตกจากวันเสาร์เมามีมนะครับ ก็คือ วันเสาร์เมามีมเนี่ยผมจะเอามีมที่น้องๆส่งมา เกี่ยวข้องที่สุดนะครับ ส่วนวันพุธคือ มีมที่น้องๆส่งมาล่าสุดที่สุดนะครับใครส่งวันอังคาร ใครส่งวันจันทร์ ใครส่งวันพุธ ถ้าผมทำคลิปวันพุธเนี่ยก็คือได้ลง แทบจะ100%ครั้ง 3 ครับวันเสาร์เมามีม โอเค ผมว่าล้ม นิสัยไม่ดีชอบ spoil เรานิสัยไม่ดีคำคมเปรี้ยวๆนะพี่ Zhevass ลัมบอบดิวลัมบอลัมบอ มันคืออะไรพ่อบ้านใจดีสุดยอด ครั้ง 14 พี่เหมือนจะชอบมีมแนวฮาๆแบบรวม ไอที่ชอบก็คือชอบในอีกแนวหนึ่งนะแต่ไม่ค่อยชอบ <laughs> ผมชอบซาวมันผมชอบเอาซาวมันมาใช้ รอบที่ 5 ครับ แต่ไม่ได้ออกเรียกผมเซนเซย่าครับพี่ชีสยืด อ่านชื่อผมไม่ออกใช่ไหมล่ะ ผมอ่านไม่ออก แต่ซิริอ่านออก
Zenerl Sim. Zenerl Sim. Zenerl Sim.
น้องไปกับพี่เปล่า
ไม่ไป
ใครจะไปไม่เห็นเหรอว่ามีแฟนอะ
อะไรกูไม่ได้แซวมึง
อ๋อโอเค ไปแล้วเรียบร้อย ไม่บอกหายไป ขอออกนะครับพี่ชีวิตวา ไม่บอกหายไป บางทีแคปชั่นก็เอาผมงงนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวคนข้างหลังมา อ่าฮะ ยังไงคือ คิดว่ามันจะฝืดจนดึงไม่ออก แล้วทีนี้ตัวเองดึงแรงก็เลยเงิบอย่างนี้เหรอ เออ ดี ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ลงครั้งแรกครับ เป็น FC มาหลายปี พี่ชีวาวาวาวน้องเอาอะไรไหมพี่ดูมั้งอ่ะ น้องเอาอะไรให้พี่ดูนี่ก็อยู่ในข่ายวันพุธนะครับ แต่ในเมื่อลงวันเสาร์อ่ะ ก็ต้องดู อย่าบอกว่าเกมยากุซ่านะ หรือเปล่า แล้ว แบบนี้แหละต้องไปอยู่วัด โอเคนะครับ ก็สมควรเก็บเวลาแล้ว ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่ part หน้าไป สวัสดีครับเย้